กะแล้วเจอวูคองซุงเหรอคง เฮียตกใจสัตว์ ไหน โอ้ย ปุ้มอ้าว ปึ๊บ โอ้โหแล้ว สวย สวย สวย
โอ้เชี่ย
ขอโทษเพื่อน โอ้ไอ้เหี้ย
ที่มันเอายากเฮ้ย ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง
มานี่
เลย
เฮ้ย จมน้ำอีกแล้วอีห่า
บางทีสวยได้อยู่
ตุ้ม ไว้ไว้
ฝั่งมันไม่มีเวทถ้าเล่นดีๆชนะได้ เพราะมันจะไม่มีตัวเบิร์ดที่เดียวหาย ปังสวย
ไปดิไปดิ
แล้วใครเลือกกี่ตอนนั้นมัน
โอ้ยไม่ตายอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย ป๊อป
ไอ้
ตายก็ตาย อ่า ตายหากันหมดแต่โดนนะ
โอ้
สวย
เฮ้ย
ไปไปโดนโซโล่ได้ป้อมระวังเฮ้ยแต่มึงโดน ไม่ต้องละเฮียมันชนะมึงชนะละ
ตุ้ม เยี่ยน ไอ้ห่าเอ้ยออกมาไม่ถึงกี่นาทีอีสัตว์
เมื่อแบบมืดมึงก็ยังจะไปนะกูอย่างชอบเลยทีม เอามาที่มึงละ โอเค
โอ้โห
ทีเดียว แล้วนะเขาเรียกดีลิทไอ้ดีลิทลบออกจากเกมไปเถอะ Veigar อันติเอาเอาเอาไม่ต้องแล้ว ตายตายครับบอ โอ้ตาย
คนอย่างกูแล้วนะ เฮ้ยสวย
แค่คนเดียวใช่ไหมล่ะ โอเคกูดันสู้แล้วกัน
สวย
บ้านไปกันกลับบ้านไปกันนะ สวย
เอาได้ด้วยเอาได้ด้วย
โอ้โหโอ้โหเก็บโล่ทันไอ้เชี่ยเวรจริงๆ
โอ้ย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 
ไปปะน่ะ
ไหวมาอะไรแล้วว้าว
สวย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  อ่า สวย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ตัวหนึ่งอยู่ไม่เป็นไร
เย็ดเท่
มียิงฟรีอยู่ จริงโอ้เฮ้ยพลาดพลาดพลาดการพลาดจริง
ว่าไง แปด โอ้ยเหี้ยไฟแตกเลย
เอ้ยหลบสวยว่ะ กำลังไปเร็วนะแฝงใจไว้ อันติยัดหน้ามายังยัดหน้าไปนู่นวะ
ไปแล้ว
พยายามเข้าทุกคน
อุ้ยเหี้ย <laughs>
แต่มันจะเผลอขอจริงถ้ามันเผลอเมื่อไหร่ป้ามันแตกเท่านั้นแหละ ก็เกิดหนึ่งตัว มันฟรีอยู่ไอ้มันฟรี
ยังแรงไม่พออีกเหรอวะ เอ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันสวยจ้า
เอ้ยกูใส่ตีหมดแล้ว
โอ้ยเฮ้ย อ้าวไปยิง ยิงกันให้ไอ้เหี้ยแครี่มันยิงฟิก แพ้วะ เฮ้ย ล็อกล็อกล็อกให้มันโดนตัวขอบสิเว้ยเลยเอ้ยแต่ได้อยู่แต่คลิปตีอยู่
คุยเลยอ่ะ
โอเค
คุยเลย
ไม่ตีเนี่ย
ขอโทษไอติมขอโทษตื่นเต้นไปหน่อยเพื่อน
โหตาฟ้า
นายนอนดีๆนายนอนขอโทษขอโทษนอนดีๆนอนดีๆเออเออเออ
เออเฮ้ยเฮ้ยมึงจะลากขี้เออ
ไอ้ตา
เฉีย